MEA มอบเงินสนับสนุนสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยครับ นายสมบัติจันทร์กระจ่างรองผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเป็นผู้แทน MEA มอบเงินจำนวน ห้า ล้านบาทนะครับเพื่อสนับสนุนสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกหม่อมหลวงประสบชัยเกษมสันต์อุปนายกอาวุโสสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยรักษาการนายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับมอบครับพร้อมกันนี้ยังมอบเงิน สาม ล้านบาทนะครับให้แก่สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายไมตรีคงเรืองนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับมอบ MEA ในฐานะรัฐวิสาหกิจพร้อมสนับสนุนนโยบายภาครัฐที่จะส่งเสริมสมาคมกีฬาต่างๆเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมของนักกีฬาครับ
โครงการระยะยาวนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเป็นระยะ สี่ ปี ที่สนับสนุนปีละ สิบ ล้านนะครับแก่สมาคมกีฬาสอง สองสามสมาคมดังกล่าวในเบื้องต้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ วางแผนระยะยาวนะครับเพื่อสนับสนุนสมาคมกีฬาทั้งนี้ก็จะได้เกิดประโยชน์กับสมาคมกีฬานำไปสามารถวางแผนพัฒนานะครับสมาคมนะครับแล้วก็บุคลากรนะครับนักกีฬาให้มีความรู้ความสามารถแล้วก็สามารถแข่งขันแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้นะครับ
คือทาง MEA นะฮะก็ได้จัดสรรงบสนับสนุนวงการกีฬาควบคู่ไปกับการผลักดันกีฬาของไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของนักกีฬาไทยนะครับในการแข่งขันระดับนานาชาติต่อไปครับ